ทำงานในบริษัทดีๆ อย่างเจียนกรุ๊ปพวกคุณคงคิดว่าผม happy กับการได้ทำอย่างที่ฝันใช่ไหม
พัดเอกสารการประชุมพี่เมื่อไหร่จะได้
ไฟล์ที่พี่ขอวันนี้ได้หรือยัง
ลงไปเอาเฉาก๊วยให้พี่หน่อยสิจ๊ะ ไม่เยอะหรอก ลงไปเลยจ้ะ ขอบใจมากนะ
อรุณสวัสดิ์ลูกพัดขอให้เช้าวันนี้เป็นวันที่ดีนะลูก อย่างที่ป้าเคยบอกเสมอว่า เมื่อไหร่ที่งานบั่นทอนจิตใจของเราเกินไป ก็ต้องลองถอยมาสักก้าว
ขอโทษนะครับ ให้ผม
เพื่อตัวเองธเนศตั้งวัฒนา
ให้ผมเลี้ยงกาแฟเป็นการขอโทษได้ไหมครับ
คุณทำงานอยู่ digital marketing เหรอครับ
นี่คุณรู้ได้ไงล่ะครับ คนในแผนกอะกลัวเมเนคนนี้มากเลยครับ
ชื่อเจ๋งแต่นิสัยเฮงซวย
ชอบจิกเป็นไก่
ไม่มีความเป็นมนุษย์แต่สั่งสั่งสั่งอย่างไรขี้มูก
คนเขาเกลียดกันทั้งแผนกแล้วจ้า
มีดีแค่ตัวหอมกับหล่อ
คุณเจ๋งเมเนคนใหม่เขารอพบเธออยู่
เจอกันอีกแล้วนะครับ
ขอโทษด้วยนะคะ คุณเจ๋งค่ะ ไม่นึกเลยว่าจะเป็นแบบเนี้ย I have my coordinator help. Hey.
Because I have always been the one who cleans them up.
ไปฉีกหน้าพี่หญิงแบบนั้นได้ไงครับ
แต่พี่หญิงเขาโยนความผิดให้พัดก่อนนะครับ
ผมเข้าใจนะครับว่าคุณคงรู้สึกเหมือนถูกใส่ร้าย แต่ผมว่าคุณควรจะต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้เหมือนคนที่เขามีวุฒิภาวะเขาทำกันนะครับ ปัญหาเดิมๆครับ ถ้าคุณบอกผมก่อนเนี่ย เราจะได้แปะรูปลงสไลด์ให้มันเหมาะสม
He always wanted to direct
หรือคุณจงใจทำแบบนี้เพราะคุณอยากจะเอาคืนผม
everything in his own way.
อย่าเอาอารมณ์ส่วนตัวมาปนกับเรื่องงานสิครับ
แรงไปไหมวะ
ชอบไง Shit แล้วน้องโดนไล่ออกทำไงอะ
ชิบหายแล้ว
ชิงลาออกก่อนดีกว่าถูกไล่ออกนะพี่ พัดก็ยังคิดสาเหตุของการลาออกไม่ได้เลยอะ
ถ้าก่อนหน้านี้ผมได้พูดหรือทำอะไรให้ใครไม่สบายใจ ผมขอโทษนะครับ มีคนบอกผมมาว่าความสัมพันธ์ในทีมที่ดีจะทำให้พวกเราเนี่ยทำงานกันราบรื่น
หรือคุณเจ๋งเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริง
ร้านเนี้ยเป็นร้านลับที่ผมกับจ๊าบชอบแอบมาดื่มกัน
คุณเจ๋งไปเต้นกันไหมครับ
ผมเต้นไม่เป็น
ตัวนี้ก็น่ารัก ตัวนี้ก็น่ารักพาดูร้านคุณเจ๋งอะน่าจะมีจัดกิจกรรมแบบนี้บ้างนะครับ
ถ้าผมจัดจริงๆอ่ะถ้าต้องขึ้นไปร้องสักเพลงนึงนะ
คนหนีหมดร้านแน่
แต่ผมยังอยู่ พัดแค่ต้องเชื่อใจตัวเองเหมือนที่ผมเชื่อในตัวพัดจากสีขาวเปลี่ยนเป็นให้เหมือนสไลด์อันแรกสไลด์เนี้ยผมชอบนะครับ เข้าไปนอนที่ห้องบนเตียงของผมก็ได้นะครับ จะได้สบายๆ
โอ้โห หล่อชิบหาย หล่อเกินคน
อันนี้จ๊าบน้องชายผมเองครับ
ทำไมถึงทำงานคนละสายเลยล่ะคะ
เจน เป็นโปรดิวเซอร์ของบ้านเจง
จ้าบแอบถ่ายหรอโคตรน่ารักอ่ะ
พัด Influencer Marketing มีแนวโน้มคุณพัดนี่เขาเป็นเลขาคนเจ๋งอะครับ
นี่พี่พุทธอะชอบแกล้งตลอดเลย
ไอ้นี่เหรอเจ๋งคุณทำให้พัดกินไม่ได้นอนไม่หลับกี่วันนะ
พูดทุกครั้งว่า only you รักเธอยังไม่อยู่
โอ๊ยจบไม่ได้อะ
น้องมีแฟนแล้วหรือยังครับเนี่ย
ผมนี่อิจฉาคุณจริงจังเลย ไม่เห็นท้องฟ้าสวยๆแบบเนี้ยทุกวันเลยอะ
แต่วันนี้สวยที่สุดเลยนะ เพราะว่ามีพัดอยู่ตรงนี้ไง
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้นะ
ครับ Step by step นะ
อยากค่อยๆรักรักรักแต่ไม่ทันตั้งตัวพอห้ามไม่รัก